เข้ามานะครับผมก็จะเจอหน้าต่างเลือกตัวละครนะครับผมก็จะมีสามตัวให้เลือกนะครับก็จะมีโกคูโซโลแล้วก็นารุโตะนะครับผมผมก็เลือกนารุโตะมานะเพราะว่าผมชอบนะครับผม
เสียงไม่ใช่
ผมชอบนินจาอะไรงี้นะครับผม มาพอเข้ามานะครับ ทุกคนก็จะเห็นเลยนะว่าแบบทั้งตั้งค่าทั้งหน้าต่าง login ทั้ง quest ทั้งปุ่มอะไรมันเหมือน Anime Adventure มากเลยนะครับอ๋อเลยผมลืมบอกชื่อเกมนะครับผมชื่อเกมนี้ก็คือชื่อ anime realms นะครับผม นี่คุณจะได้เห็นเลยว่าหน้าต่างทุกอย่างมันคล้ายคลึงกันมากเลยนะครับผมแม้แต่รูปเพชรรูปอะไรก็ เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับผมแม้กระทั่งตั้งค่าอย่างที่ว่าไป ผมได้ทำการใส่โค้ดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเสียงสุ่มจะเป็นยังไงนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะ เบาเสียงให้ดู เสียงสุ่มนี่ใช่เลย ก็นั่นแหละครับคือเสียงสุ่มนี่คล้าย Anime Adventure มากเลยนะครับ โอ้โหผมบอกเลยว่าเกมนี้มันก๊อปทุกอย่างเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูสิ่งสิ่งหนึ่งที่ทุกคนน่าจะเห็น เห็นข้องตรงกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ นี่ครับผมก็คือ trade reroll นะครับผมเรามาดูว่า trade reroll มีอะไรบ้างทุกคนน่าจะเห็นนะครับว่ามันเหมือน Anime Adventure ทุกอย่างเลยนะครับผมแม้กระทั่งเปอร์เซ็นต์ที่มันบอกนะครับผม นี่มี unique ครับ ศูนย์จุดหนึ่ง นี่แล้วก็มีที่ Evo นะครับที่มันออกจะคล้ายๆกันหน่อยนะครับผม นี่ครับ โอ้โหผมบอกเลยว่าโคตรเหมือน Anime Adventure เลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดู gameplay กันสักหน่อยนะครับมา let's go ครับ
อ๋อ เสียงก็เหมือน แต่หน้าต่างอันนี้ก็ก๊อป anime vanguard มา <laughs> ชิโร่วะ เอาแล้วกดกลับไงอ่ะ เอ้า แล้วกูกดกลับไงอ่ะ เมื่อกี้ผมไม่ได้ดูปุ่ม อัพสักหนึ่งขั้นอ๋อแล้วมัน ผมกดทุกปุ่มแล้วอ๋อ ผม
ทุกคนทุกคนคิดว่ามันเหมือนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมบอกเลยว่า อ่าเหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมอื คุณเห็น มุมขวาตรงกลางไหมครับ นั่นคือโปรแกรมเรียกว่าโปรแกรมได้ไหมอ่ะ มันคือที่เอาไว้อัปเกรด อ่าตัวละครนะครับผมคล้ายๆ Anime Vanguard เลยนะครับผมเรียก เรียกเลยว่าเอามาทั้งดุ้นเลยนะครับผมทั้ง Anime Adventure ทั้ง Anime Vanguard เรียกว่าผสมผสานกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ map นี้ Double Copy เลย Let's go man
มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อ โอเค มันก็คือ Daily Challenge แบบว่า แจกไอ้ reroll ใช่ปะ โอ้ใช่จริงด้วย เวลาเราเล่น แต่ตรงนี้มันยากอยู่นะ ถ้าเป็น เอ เอ สมัยก่อนนะโคตรยากอะบอกเลย อุ้ยแหลกแหลก what the fuck คือคอมผมไม่ไหวแล้ววะ คือมัน แหลกจริงครับ อืม ไอ้ Tower of God เอ้ยมีหอคอยแล้วเหรอ ชี เชี่ยวไม่บอกด้วยอะ หอคอยมาแล้วเหรอ อืม อ๋อแม้กระทั่งตรงนี้ยังเหมือนเลยอะ แต่ว่าโชว์ด้วยว่า
เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิว map นี้นะครับผมมันก็ไม่มีอะไรที่น่าตื่นเต้นสักเท่าไหร่เพราะว่า
คือแต่ว่า
มันก็เหมือนเกมก๊อปทั่วไปนะครับผม
มันก็คือเกม
ก็ใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนลาก่อนครับ บ๊ายบายครับ